ไข่สองใบเพื่อนๆ ตีไข่ก่อน ตีไข่แล้วใส่นม ใส่เกลือ แล้วก็ตี ตีนมใส่ไข่แล้วก็ใส่เนยไปด้วยค่ะ ตีให้มัน จะทำแพนเค้กของฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ป้าใส่ แป้งเค้กสาม ช้อน ร้อยมิลลิกรัม นมสอง สองถ้วยแล้วก็จะใส่ นมสด ใส่เนยใส่เกลือ ไข่สองใบค่ะ จะใส่น้ำตาลสัก สามช้อนโต๊ะก่อนเพื่อนๆ ใส่มากไม่ได้เดี๋ยวหวานเกิน เวลาเราใส่แป้งก็ใส่ทีละหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่ทีละเยอะๆไม่ได้ ใส่ทีละหน่อยแล้วค่อยตี ถ้ามันข้นเกินไปเราก็ใส่นมเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ผสมเสร็จแล้วค่ะป้าใส่งา เข้าไป ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะแล้วก็ จะทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่อยเอามา ทอด นี่น่ารักนะเพื่อนๆ ประดับ แฟนนะเขาว่า ถ้าเราซื้ออะไรเขาจะว่าเลยค่ะเพื่อนๆไม่เข้าใจเลยผู้ชายบ้านนี้ แพนเค้กของฝรั่งนุ่มๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะทำแผ่นใหญ่เต็มนี้ละ นี่ป้าลองดูตกลงอ่ะ ตกลงนมใส่ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยมิลลิกรัม กับแป้งสามถ้วย นี่ใส่เต็มกระทะเลยค่ะ สวยไหมคะ แพนเค้กฝรั่งทำแผ่นใหญ่ไปเลย ทำแผ่นใหญ่ไปเลยจะได้กินกิน สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเต็มกระทะนี่ดีกว่า กินแผ่นสองแผ่นก็อิ่ม พอดีซื้อจานแก้วมาวันนี้เพื่อนๆได้ใส่พอดีเลย สุดยอดของความสวยงาม เพื่อนๆเหลืออีกถาดเดียวก็เสร็จ สวยงามมากเพื่อนๆป้ามือจับเลย ไม่ได้กินนานนานแล้ว เดี๋ยวป้าใส่ มาซาบิด้วยค่ะ นี่เครื่อง ปรุงอีกที เดี๋ยวป้าก็จะห่อแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วใส่มาซาบิเข้าไปด้วย Darling färdig pannkaka เดี๋ยวป้าก็จะห่อแล้วเพื่อนๆ พ่อใหญ่บอกกินชิ้นเดียวคอยดูนะ ถ้าแกได้กินแล้วก็ โอ้ เอาอีก เอาอีก พ่อบ้านบอกทำให้อีกสีชิ้นหนึ่ง <laughs> บอกแล้วว่ามันอร่อยต้องขออีก Varsågod darling Kom hem จ้ะ For you.
Oh, ja. Oh.